ถ้าพูดถึงอาจารย์ดรปรีดีพนมยงค์เนี่ยกับประชาธิปไตยไทยเนี่ยคงต้องย้อนกลับไปถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ 24 มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ จุดตรงนี้เนี่ยนะครับอาจารย์เองทั้งสองท่านเนี่ยนะครับคิดว่ามีมีประเด็นไหนครับที่ที่ที่อยากจะทำให้ชัดเจนนะฮะสำหรับคนรุ่นใหม่ซึ่งอาจจะยังไม่ไม่รู้จักอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ดีพอ
เอาเริ่มเริ่มที่ผมนะครับเลย
เริ่มเริ่มที่อาจารย์โภคินครับ
ครับ ก็คิดว่าจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญ ผมเคยได้กล่าวหลายครั้งแล้วนะครับต่อสังคมไทยเนี่ยความจริงจุดแรกก็คือจุดของการเข้ามาของพวกนักล่าอาณานิคมทั้งหลาย นะครับจุดนั้นก็ตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่สี่ เราจะเริ่มเห็นชัดตั้งแต่ทำสนธิสัญญาบาริงมาเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มเสียเปรียบเริ่มที่จะถูก พยายามความพยายามของประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศสที่จะยึดประเทศไทยเป็นเมืองขึ้น ท้ายที่สุดสองประเทศนี้ก็ทำข้อตกลงกันว่าให้ประเทศไทยเป็นรัฐกันชนระหว่างระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสแต่ก็ไม่ตัดสิทธิ์ ประเทศใดประเทศหนึ่งที่จะยึดประเทศไทยเป็นเมืองขึ้น นะฮะในหลวงของเราโดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ห้าก็ทรงพยายาม แก้ปัญหาผ่อนผ่อนปรนเหล่านี้มาตลอดเนี่ยนะครับ ดังนั้นเวลานั้นกระแสของโลกยามนั้น colonization หรือยุคอาณานิคมเนี่ยก็เหมือนเราพูดถึง globalization วันนี้เนี่ยนะครับเพียงแต่มาคนละรูปแบบ
ครับ
ก็คือพยายามที่จะ ทำให้เป็นตะวันตกแต่ด้วยวิธีการยึดประเทศอื่นเข้า นะครับแล้วก็เปลี่ยนระบบวัฒนธรรมเปลี่ยนระบบอะไรหลายอย่างถ้าไม่เปลี่ยนก็เป็นเมืองขึ้น ถึงแม้ไม่เป็นเมืองขึ้นบางครั้งเราก็จำเป็นต้องปรับปรุงให้ทันสมัยไม่อย่างนั้นแล้วก็เป็นเมืองขึ้นไปเนี่ยนะครับ อีกจุดหนึ่งซึ่ง ได้รับวัฒนธรรมที่ได้มีการ แพร่ออกไปตลอดก็คือในเรื่องความคิดเกี่ยวกับเรื่องอำนาจอธิปไตย นะครับความจริงแล้วท่านอาจารย์ปรีชาก็คงทราบว่าในสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้านั้นเนี่ยซึ่งทรงมีคุณูปการใหญ่หลวงต่อแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับ ก็มีเจ้านาย ห้าพระองค์นะครับที่นำ ทำความกราบบังคมทูลว่าประเทศไทยควรจะมีรัฐธรรมนูญ แต่พระองค์นั้นทรงเข้าใจว่าขณะนั้นเนี่ยคงยังเป็นไปไม่ได้เพราะในประเทศจะต่อสู้กับบรรดาเจ้าอาณานิคมไหนจะ ไหนจะต้อง รวมอะไรฮะความเป็นปึกแผ่นในแผ่นดินให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ทรงบอกทรงเข้าใจแต่ทรงก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาเอาง่ายๆนะครับ แต่ในที่สุดกระแสของของโลกเวลานั้นเนี่ย เกิดการปฏิวัติในหลายๆประเทศเกิดการปฏิวัติในประเทศจีนซึ่งส่งผลอย่างมาก ในที่สุด ความคิดหรือความพยายามที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองเนี่ยซึ่งมีมาตลอด ก็มาประสบ ความสำเร็จในวันที่ 24 มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า จุดเปลี่ยนมีมีจุดสำคัญจุดเดียวเท่านั้นก็คือการถือว่าอำนาจนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย ตรงนี้เองก็เป็นที่ที่จุดสำคัญที่คณะราษฎรในการที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับแรกซึ่งถือเป็นฉบับชั่วคราวเนี่ยนะครับก่อนมีฉบับ ถาวรคือ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า เนี่ย ที่ถือว่าอำนาจปัจจุบันเรามักจะเขียนอำนาจ อธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยหรือมาจากปวงชนชาวไทยแล้วก็ตามแต่นะครับซึ่งก็ความหมายก็คงไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักเนี่ยนะครับนั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ แล้วก็คงมี ปณิธานของคณะราษฎรอีกหกประการอะไรต่างๆว่าจะต้อง ให้ได้มาซึ่งอธิปไตยโดยสมบูรณ์จุดสำคัญอีกประการนี้คือทำยังไงจะทำให้ราษฎรนั้นมีความสมบูรณ์พูนสุขอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นปณิธานของคณะราษฎรซึ่งก็ได้ ก่อตั้งได้ เริ่มคิดเริ่มอะไรกันมาโดยกลุ่มนักเรียนไทยที่ไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งก็มีทั้งฝ่ายพลเรือนฝ่ายทหาร นะครับซึ่งอาจารย์ปรีดีก็เป็นท่านหนึ่งที่ เป็นผู้ที่มีบทบาทและก็เป็นมันสมองคนสำคัญของคณะราษฎรที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในเวลานั้น ซึ่งแน่นอนฝ่ายหนึ่งก็คงเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยไป ล้มอำนาจของพระมหากษัตริย์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าใจว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอำนาจให้มาเป็นของราษฎรทั้งประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็จะพบว่า นี่ก็คือ การเข้ามาของของความคิดแบบตะวันตก นะครับในเวลานั้นซึ่งแน่นอนถ้าไม่มีความคิดอย่างนี้ไม่เกิดการปฏิวัติในอเมริกาไม่เกิดการปฏิวัติในฝรั่งเศส ไม่นับอีกหลายๆประเทศไม่นับไม่เกิดการปฏิวัติในประเทศจีนเนี่ยไอ้กระแสนี้ก็คงจะไม่ไม่ไหลบ่าเข้ามา ในแถบนี้แล้วก็ก็เกิดขึ้นกับประเทศไทยเมื่อปีเจ็ดห้า นะครับผมขอต่อนิดเดียวเท่านั้นเองว่า หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเนี่ยท่านท่านปรีดี ท่าน ก็ต้องได้รับความเจ็บปวดครั้งแรกนะฮะ ก็คือ มีการ ปิดสภางดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราและคณะรัฐมนตรีเวลานั้นเนี่ยที่มีพญามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นนายกเนี่ยนะครับ ก็อาศัยอำนาจของฝ่ายบริหารเนี่ยออกกฎหมายฉบับแรกคือกฎหมายคอมมิวนิสต์เพราะเหตุที่ท่านเสนอเค้าโครงทางเศรษฐกิจ
อืม
ที่คณะราษฎรมอบหมายให้ท่านไปจัดทำมาเพราะบังเอิญท่านเนี่ยท่านจบนอกจากปริญญาเอกทางกฎหมายแล้วเนี่ยท่านจบ ประกาศนียบัตรชั้นสูงทาง เขาเรียกว่าเศรษฐศาสตร์มหาชนด้วยหมายความว่าเศรษฐศาสตร์การเมืองนะครับตรงนี้ด้วยท่านก็ไปยกร่างตรงนั้นมา ยกร่างตรงนั้นของท่านเนี่ยที่เรียกว่าสมุด ปกเหลือง
ปกขาวปกเหลือง
วันนั้นก็แล้วแต่จะ
เหลืองปกขาว
จะพิมพ์สีอะไรนะก็ก็เรียกสมุดปกเหลืองเนี่ยนะครับความจริงความมุ่งหมายของท่านก็เพื่อเพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ของคณะราษฎรที่ผมกราบเรียนแล้วก็คือทำอย่างไรจะให้ผู้คนนั้นเนี่ย
ครับ
มีความสุขสมบูรณ์ต่างๆท่านก็เสนอแนวทางในการ ที่จะให้คนนั้นมี งานทำมีการศึกษามีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามีข้อเขียนของท่านศาสตราจารย์ วิทูล นิคมจันทรวิทูลซึ่งเขียนไว้ชัดเจนบรรยายถึงว่า ท่านปรีดีพยายามจะให้เกิดเศรษฐกิจแบบ ที่ประชุมชนถ้าชนบทแบบเกษตรกรหรือแบบอุตสาหกรรมต่างๆในรูปของสหกรณ์ที่จะรวมตัวกันมี มีระบบการผลิตมีทรัพย์สินของตัวเองมีอะไรต่างๆในการดำเนินงานซึ่งวันนี้เราจะมองเป็นเรื่องแสนธรรมดาพร้อมกันนั้นท่านก็เสนอร่างพระราชบัญญัติสองฉบับเป็นพระราชบัญญัติที่ประกันความ สมบูรณ์พูนสุขของราษฎรนะครับกับร่างพระราชบัญญัติอีกฉบับหนึ่งผมที่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเพื่อประกอบกับเค้าโครงเศรษฐกิจของท่าน นี่ก็ปรากฏว่า คณะรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วย นะครับแล้วก็ไปไกลถึงขนาดหาเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งเกิดเหตุการณ์ ออกพระราชกฤษฎีกาปิด ปิด ประชุมสภาแล้วก็งดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราแล้วออกกฎหมายคอมมิวนิสต์แล้วก็บังคับบีบบังคับท่านและภรรยาเนี่ยให้ต้องเดินทางออกนอกประเทศไปอยู่ประเทศฝรั่งเศส ยี่สิบ มิถุนายน สองสี่เจ็ดหก ถึงเกิดการ ยึดอำนาจอีกครั้งโดยพระยาพหล นะฮะจากนั้นเนี่ย ก็ต้องตั้งกรรมการท่านอาจารย์ปรีชาคงจำได้ใช่ไหมสอบว่า
ครับ
เขาโครงเศรษฐกิจของอาจารย์ปรีดีเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ก็เป็นวิธีทางการทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่จะให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคณะราษฎรให้ราษฎร
เป็นคอมมิวนิสต์หรือไม่อ่า ครับ
มีอาชีพมีงานทำมีการศึกษามีความสมบูรณ์พูนสุขต่างๆเนี่ยนะครับ นั่นก็คือจากนั้นพอเคลียร์เสร็จก็ แต่งตั้งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่ในสมัยพระยามโนท่านก็เป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ ก็พอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พอเคลียร์เสร็จท่านก็กลับมาตรงนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนอีกสำคัญซึ่งท่านอาจารย์ปรีชาเขียนไว้ก็คือว่าการก่อตั้งมหาวิทยาลัยวิชาการธรรมศาสตร์และการเมืองเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งวัตถุประสงค์ท่านปรีดีเนี่ยผมย่อๆท่านจะคงพูดได้ดีกว่าผมนะครับเพราะท่านโค้ดเอามาเขียนไว้เลยในเอกสารว่า ท่านก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับสั้นๆเพราะต่อมาเนี่ยได้มีการมาแก้ชื่อเหลือตัดคำว่าการเมืองทิ้งไป
ครับ
นะครับว่าท่านสร้างขึ้นมาก็เพื่อให้เป็น ที่ให้การศึกษาให้โอกาสกับ ลูกหลานของคนไทยที่ไม่มีโอกาสได้ศึกษาที่อื่น นะครับแล้วก็เพื่อให้คนเหล่านี้ เป็นผู้ปฏิบัติงานหรือเป็นกำลังในการที่จะ อะไรฮะเผยแพร่ในการที่จะปกป้องหรือสถาปนาระบอบประชาธิปไตยที่ที่ท่านได้ได้ก่อตั้งขึ้นไว้กับคณะราษฎรนั้นธรรมศาสตร์จึงเกิดมาด้วยเหตุผลตรงนี้ฮะ
อืมอาจารย์ปรีดาอาจารย์โทษอาจารย์ปรีชามีมีมีอะไรที่อยากจะ
ครับ ผมผม
ขยายเสริมเพิ่มเติมเชิญอาจารย์ครับ
ผมก็คงเสริมต่อท่านอาจารย์ดรโภคินนะครับนะฮะ
ครับ
หลายคนมักจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เป็นการปฏิวัติ ท่านอาจารย์ปรีดีมักจะพูดเสมอครับเท่าที่โอกาสที่ท่านจะสามารถพูดได้นะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องบทความในหนังสือของท่าน ท่านขอให้ใช้คำว่าอภิวัฒน์ครับเพราะท่านมองว่าคำว่าปฏิวัตินะเป็นการหมุนกลับไปในทางที่ไม่พัฒนา คำว่าอภิวัฒน์นั้นเป็นการหมุนกลับหรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางพัฒนาไปในทางก้าวหน้า นะผมผมมองนะฮะการอภิวัฒน์ของท่านอาจารย์ปรีดีเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ความจริงไม่ใช่ท่านอาจารย์ปรีดีคนเดียวนะครับจะต้องให้คณะทหารประชาชนทั่วไปด้วยนะครับแต่ท่านอาจารย์ปรีดีเป็นมันสมองในในด้านของในความคิดในทางในทางปัญญานะครับในในด้านของการสร้างสันตินะครับ นะท่านท่านอาจารย์ต้องการที่จะเปลี่ยนความคิดของประชาชนครับ ผมผมไม่ได้มองหลายคนที่พยายามจะพูดว่าท่านอาจารย์ต้องการที่จะพลิกแผ่นดินไม่ใช่ผมใช้คำว่าท่านอาจารย์ปรีดีต้องการที่จะพลิกความคิดครับ เพราะว่าเมื่อเราเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยครับจำเป็นเหลือเกินครับที่จะต้องให้การศึกษากับประชาชน ก็สอดคล้องกับที่ท่านอาจารย์ดร.โภคินได้พูดถึงนะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นะครับแล้วก็มีหลักของคณะราษฎรหกประการนั้นเนี่ยครับนะครับผมคิดว่าก็ยังไม่พอเพียงครับเพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับประชาชนอาจจะยังไม่มีโอกาสที่จะได้รับรู้ครับว่าประชาธิปไตยคืออะไรรัฐธรรมนูญคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องมาตั้งสถาบันอุดมศึกษาขึ้นมาครับก็คือว่าเป็นผู้ประสานการมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ซึ่งคำคำนี้เป็นคำที่มีความหมายมากสำหรับพวกเราชาวธรรมศาสตร์นะครับและผมก็คิดว่ามีความหมายสำหรับประชาชนทั่วไปด้วยคือท่านเอาคำว่าธรรมศาสตร์ ซึ่งคำว่าธรรมศาสตร์นี้ไม่ใช่มีความหมายเฉพาะในเรื่องของเรื่องของกฎหมายอย่างเดียวเป็นเรื่องของธรรมะนะครับเป็นเรื่องของการใช้ธรรมะเอามาแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองและในขณะเดียวกันก็มีคำว่าการเมืองด้วยคือ เราดำเนินการในทางการเมืองอย่างใช้หลักของธรรมะครับสิ่งนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับจึงไม่ใช่เป็นเพียงการที่เราเปลี่ยนจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างเดียวครับที่สำคัญมากก็คือเป็นเรื่องของการให้ความคิดเปลี่ยนความคิดของประชาชนครับโดยมีมหาลัยธรรมศาสตร์เกิดขึ้นมาครับ ผมมองต่อไปครับความจริงแล้ว หลักของคณะราษฎรหกประการที่ท่านอาจารย์ดร.โภคินพูดถึงนะครับผมคิดว่าเป็นรากฐาน มาถึงปัจจุบันครับท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ยครับจะมองถึงว่าการจะแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้เนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาที่สำคัญคือปัญหาเศรษฐกิจครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ย มีความกินดีอยู่ดีอย่างที่เรียกว่าพอที่จะเท่าเทียมกันนะครับแม้มันจะไม่สามารถเท่าเทียมกันได้โดยแท้จริงก็แล้วแต่นะครับหลักหกประการจึงเป็นหลักที่มีความสำคัญมากที่สุดครับผมเสียดายครับหลักหกประการของคณะราษฎรก็ดีหรือเค้าโครงเศรษฐกิจของท่านอาจารย์ปรีดีที่ได้มีการถูกกล่าวหาในขณะนั้นว่า เป็นการนำความคิดของคอมมิวนิสต์เข้ามานะครับและหลังจากนั้นก็ได้มีการพิสูจน์กันแล้วว่าไม่เป็นความจริงครับ ผมมองอีกอย่างหนึ่งครับที่เราเรียกว่าเราอาจจะตามไม่ทันกันในสมัยนั้นครับเพราะมีการกล่าวกันว่าความคิดของท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ยครับเป็นความคิดที่ถ้าผมจำไม่ผิดอาจารย์โภคินครับที่เกิดก่อนการครับคือท่านมีความคิดที่ก้าวหน้านะครับคนในสมัยนั้นตามไม่ทันครับ ในเมื่อตามความคิดของท่านไม่ทันเนี่ยความคิดของท่านเนี่ยล้ำหน้าจนเกินไปครับเมื่อตามไม่ทันก็อาจจะถูกมองว่าความคิดอันนั้นนะนะฮะประเทศไทยในสมัยนั้นครับประชาชนก็ดีนะครับไม่ทราบเลยว่าความคิดเนี้ยเป็นเรื่องอะไรครับก็เลยอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นความคิดใหม่ๆหรือนำลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาใช้ครับแม้หลักที่สำคัญก็คือหลักสากลก็ยังถูกกล่าวหาว่านำความคิดของคอมมิวนิสต์มาความจริงหลักสากลไม่ใช่เลยเป็นรากฐานที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตยครับ ผม มีโอกาสพบท่านอาจารย์ปรีดีน้อยมากครับนะฮะตอนที่ผมไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับความจริงก็ไปอาจารย์โภคินไปก่อนครับนะฮะ ผมก็ได้มีโอกาสไปพบท่านครับผมก็ได้พยายามที่จะถามหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้นะครับนะฮะที่เราสงสัยอยู่ในใจเนี่ยครับท่านอาจารย์สมบัติครับท่านอาจารย์ดร.ปรีดีเนี่ยครับท่านจะไม่บอกเราหรอกครับโดยตรงครับท่านจะให้เราไปศึกษาไปศึกษาจากประวัติศาสตร์ไปศึกษาจากข้อเท็จจริงอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ท่านจะเป็นห่วงเราเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาครับนี่คือสิ่งที่ผมได้พบท่านอาจารย์ปรีดีนะครับซึ่งอาจจะน้อยครั้งกับท่านอาจารย์ดร.โภคินครับ
ครับผมอยากให้กลับไปตรงนี้นิดนึงนะครับเอ่อเอ่อทั้งสองท่านพูดถึงหลักหกประการนะฮะเอ่อบางทีเอ่อคนคนรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นนะฮะหลักหกประการเนี่ย
ครับ
เอ่อจะจะแจงชัดๆได้ไหมครับว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเอ่อหลักหกประการของคณะราษฎรเนี่ยครับ ฮะ
ผมคงจำไม่ได้หมดนะครับนะฮะพอดีไม่ได้เอามาครับไม่ทราบว่าท่านอาจารย์นะ
ฮะ
ดร.โภคินเอามาหรือเปล่านะครับก็ก็หลักที่สำคัญก็คือหลักเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจ
การศึกษา
ปัญหาการศึกษา นะ
เอกราช
เอกราชของชาติ หลักประกันเรียกคล้ายๆกับประกันสังคมปัจจุบันเนี่ย
ปกครองท้องถิ่น ฮะ
นะท่านจะเรียกชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับฮะแล้วก็เรื่องของการกระจายอำนาจ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็เป็น
ก็เป็นรากฐานมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ฮะเป็นเป็นเรื่องเรื่องที่ฮะปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นเป็นปัญหาเป็นเป็นปัจจัยหลักอยู่
ฮะถึงปัจจุบันเนี่ยครับฮะ ครับ
ครับ
นะครับ
ก็อยากอยากเรียนงี้ครับว่าพอท่านเสนออย่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่า ท่านไม่ได้เสนอไปแบบ เพื่อเพื่อบอกว่าฉันยึดหลักอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็แล้วก็จบแค่นั้น
ฮะฮะ
จะเห็นได้ทันทีว่า พอท่านยึดตรงนั้นเนี่ย ท่านกลายเป็นคนทำงานอยู่คนเดียว
ครับ
นี่นี่นี่หมายความว่าคนเดียวในที่นี้คงไม่ใช่หมายความหนึ่งคนนะก็คงมีเพื่อนฝูงอะไรด้วยแต่หมายความว่าท่านเป็นคนหลักในการทำงาน อย่างเช่น พอจะให้ราษฎรอยู่ดีกินดีเนี่ย ท่านก็ได้รับมอบหมายให้ไปร่างเค้าโครงมา
ครับ
อืม
ท่านก็ไปร่างมาพร้อมกับยกร่างกฎหมายมาพอดีผมจำได้แล้วฮะดูก็คือมีมีร่างกฎหมายประกอบสองร่างคือร่างพระบัญญัติ ว่าด้วยการประกันความสุขสมบูรณ์ของราษฎรกับร่างพระบัญญัติว่าด้วยการประกอบ เศรษฐกิจอย่างรอบคอบ
อืม
นะครับอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยคือมันเวลานี้เราพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับอะไรต่างๆคือแสดงว่าท่านเนี่ย ไอ้ความเป็นไทยท่านเน้นอันแรกเนี่ยคือจะต้องมีอธิปไตยมีเอกราช
อืม
เพราะเวลานั้นเนี่ยถึงแม้ในหลวงรัชกาลที่ห้าได้ทรงทำไว้มากมายแล้วเนี่ยนะครับ แต่เขาเรียกว่า extra territoriality เนี่ยคือไอ้ไอ้สภาพนอกอาณาเขตเนี่ย
สิทธิสภาพนอก
บางอันเนี่ยก็ยังไม่หมดไป
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องภาษีศุลกากรเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังบังคับว่า ร้อยร้อยละสามอยู่
อืม
ขึ้นมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ
ร้อยชักสาม ยกเลิก
เเรื่องของคนในบังคับ ต่างประเทศที่ว่าเราหลังจากเราปรับปรุงกฎหมายต้องขึ้นศาลไทยก็ยังมีเงื่อนไขอยู่ว่ามีต้องมีต้องจ้างคนอังกฤษเนี่ยจ้างฝรั่งเนี่ยนั่งตัดสินคดีด้วยและถ้าความเห็นขัดแย้งกันระหว่างศาลผู้พิพากษาไทยกับผู้พิพากษาต่างชาตินะครับ
อืม
แม้ผู้พิพากษาไทยจะมีเสียงข้างมากแต่ให้ถือตาม <laughs> ความเห็นผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีเรื่องจุกจิกอย่างเงี้ยอยู่อีกมากนะครับพอท่านผมจะไล่ให้ดูว่าพอท่านรัฐมนตรีมหาดไทย
อ่า อืม
ปี เจ็ดเจ็ดใช่ไหมครับ สิ่งที่ท่านทำก็คือการตั้งเทศบาล นะครับให้ให้แพร่หลายออกไปต่างๆอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับผมเอาตัวหลักๆแล้วกันนะครับ พอท่านมาเป็นรัฐมนตรี ต่างประเทศ ท่านก็แก้ไขส่วนที่สัญญาที่ไม่เสมอภาคที่เอาเปรียบทั้งหลายแหล่เนี่ยจนจนเรียกว่าเกือบเรียกว่าหมดจนประเทศไทยมีเอกราชสมบูรณ์นะครับคือพูดง่ายๆทำต่อเนื่องจากบรรพกษัตริย์เราที่ได้ส่งทำไว้แล้วก็ยังเหลือยังเหลืออีกบ้างบางส่วน
สิทธิสภาพนอกอาณาเขต
ก็แสดงว่าท่านเนี่ยได้รับเอาแนวคิดของบรรพกษัตริย์ที่ต่อสู้เพื่อปกป้องเอกราชทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอามาอย่างเต็มที่แล้วก็มาทำสานต่อเพราะท่านเป็นรัฐมนตรีคลัง ท่านก็ ไอประมวลรัษฎากรนี่เริ่มในสมัยท่านปรีดีนะ แบงก์ชาตินี่ก็ท่านปรีดี
อืม
นะครับนี่นี่หมายความเอาตัวอย่างง่ายๆนะครับคือพอท่านไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ อืม
ไอ้หกประการของคณะราษฎรเนี่ยนะครับท่านก็ได้เอาไปทำตลอดเวลา นะครับ งั้นผมว่าตรงนี้เนี่ยน้อยคนนักที่จะ ยึดอยู่กับสิ่งที่ตัวพูด งั้นของท่านเนี่ยท่านพูดสิ่งใดประกาศสิ่งใดเมื่อท่านมีบทบาทมีโอกาสท่านทำสิ่งนั้นแล้วก็ทำอย่างจริงจังอย่างตั้งใจ
อืม
แล้วก็ทุ่มเทให้ทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะครับอย่างอย่างมากๆซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวต่อไปว่าท้ายที่สุดท่านได้รับการ ยกย่อง เป็นรัฐบุรุษอาวุโสเนี่ยเป็นเป็นพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่แปด
อืม ครับอาจารย์อาจารย์ปรีชามีมีอะไรจะเติมตรงนี้ไหมครับ
ครับก็พอดีนึกออกนะครับ หลักหกประการอีกหลักหนึ่งครับก็คือหลักประกันที่จะให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีงานทำครับ
อืม
นะที่เรามาเป็นคล้ายๆกับว่ากฎหมายประกันสังคมในปัจจุบันเนี่ยครับอันนี้เริ่มเกิดจาก
ครับ
ในความคิดของท่านในในหลักหกประการครับนะฮะและสิ่งที่ที่น่าเสียดายก็คือที่ผมได้พูดถึงก็คือระบบของสหกรณ์
ครับ
ที่ก็เกิดขึ้นอยู่ในหลักหกประการเช่นเดียวกันก็เป็นความคิดริเริ่มของท่านนะครับ ซึ่งมีการกล่าวหาที่ผิดครับบอกว่าท่านเนี่ยภายหลังนะครับเอา ระบบสหกรณ์เนี่ยมาจากระบบคอมมูนของประเทศจีน ความจริงไม่ใช่เลย ท่านอาจารย์ปรีดีนะครับลี้ภัย ลี้ภัยไปที่ประเทศจีนนะครับสมัยที่ประเทศจีนยังไม่เป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นสมัยของเจียงไคเชกครับนะฮะ
ใช่ครับ
เหมาเจ๋อตุงเนี่ยเข้ามาทีหลังเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะเอาระบบคอมมูนเนี่ยมาเป็นระบบสหกรณ์อาจจะเป็นไปได้ครับที่ระบบคอมมูนของจีนเนี่ยไปจากระบบสหกรณ์ครับนะฮะอันนี้อันนี้เป็นเป็นอย่างนี้ครับ
ทีหลัง
ครับบางทีประวัติศาสตร์ไม่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นี่นะครับแต่ว่าแหมมัน
ฮะ ครับฮะ
มันผันเผไป
ครับ
ครับ
แต่ค่อนข้างจะเยอะ
ฮะ
เลยทีเดียวนะฮะเท่าที่ผมฟังเนี่ยนะผมมีความรู้สึกว่าเอ่อถ้าพูดถึงอาจารย์ปรีดีเนี่ยเราคงต้องพูดถึงเรื่องของของประชาธิปไตยนะพูดถึงเรื่องของเอกราช
ประชาธิปไตยเอกราช
ครับ
พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจ
นะครับ ประชาธิปไตยเอกราช
เออ
ความเสมอ
ความเสมอภาค
ภาค
ความเสมอภาค
ความเสมอภาค
อิสรภาพ
เออ
การศึกษาการมีงานทำของราษฎร
อืม อืม เออ
นะครับ
ท่านอาจารย์สมบัติพูดถึงระบอบประชาธิปไตยเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากก็คือว่านะครับก็คือว่ารัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ยนะครับฉบับชั่วคราวก็ดีฉบับสิบธันวาคมสองสี่เจ็ดห้าก็ดีครับซึ่งเป็นฉบับที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับมาจากมันสมองของท่านอาจารย์ปรีดีครับ นะฉบับสองสี่เจ็ดห้าฉบับถาวรสิบธันวาคมนะครับเป็นรากฐานมาจนถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นผลและก็สองสี่แปดเก้าด้วยสองสี่แปดเก้าผลักดันไปสองสี่แปดเก้าก็ฉบับฉบับชั่วคราวสิบธันวาคมสองสี่เจ็ดห้าแล้วก็ฉบับสองสี่แปดเก้าครับมาเป็นรากฐานของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยครับ
แปดแปดเก้าแปดเก้าอีกอัน ซึ่งท่านท่านผลักดันครับ ครับ ครับสองสี่แปดเก้า
อันนี้ผมว่าไม่มีใครเลยครับ
ใช่ครับ
ฮะ
สองสี่แปดเก้าเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ให้มีวุฒิสภาสมัยนั้นเรียกพฤฒสภาขึ้นมา
อืม ครับครับ
ครับ
แล้วก็มาจากการ เลือกตั้ง
อ่า
แต่เป็นการเลือกตั้งทางอ้อม
ครับ
นี้บังเอิญหลังตอนช่วงสงครามเนี่ยพอเสร็จสงครามก็มีการเลือกตั้งระหว่างนั้นก็ทำรัฐธรรมนูญฉบับฉบับใหม่คือฉบับปีแปดเก้าในคำปรารภเนี่ยบอกไว้ว่า ก็ได้รับการผลักดันใช้คำง่ายๆนะครับจาก
อืมอืม
นายปรีดีพนมยงค์ตอนนั้นก็เป็นผู้สำเร็จราชการนะครับ เราจะพบว่าเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยที่มีวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแต่บังเอิญเป็นเลือกตั้งทางตรงซะแต่สมัยปีแปดเก้าเขียนว่าเป็นเลือกตั้งทางอ้อม
อืม
นะครับซึ่งจะอ้อมอย่างไรเนี่ยหมายความว่าจะอาจอย่างในประเทศฝรั่งเศสเลือกตั้งทางอ้อมเขาก็คือว่าให้ ตัวแทนของประชาชนในระดับท้องถิ่นหรือระดับสสเนี่ยเป็นคนเลือกสมาชิกวุฒิสภาอีกทีหนึ่งนะก็แล้วแต่ระบบเราจะจัดนะครับก็บังเอิญยังไม่มีพระบัญญัติมารองรับเนี่ย เกิดการ ยึดอำนาจในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และตั้งแต่นั้นทำให้ท่านอาจารย์ปรีดีวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ
พฤศจิกา อืม
ก็ต้อง ออกนอกประเทศ
อืม
ในครั้งแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็ออกถาวรก็ตอนปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
ครับ ฮะ
จากนั้นก็ไม่มีโอกาสกลับมาประเทศไทยอีกเลย
ครับ